ประเภทของป้ายโฆษณาแบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่ หนึ่ง ป้ายภายนอก สอง ป้ายภายใน ป้ายภายนอก หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ป้าย outdoor ป้ายประเภทนี้เหมาะสำหรับงานประเภทที่ต้องมีความทนทานเป็นอย่างมาก วัสดุจะต้องมีความคงทน ทนต่อแสงแดดและฝน ป้ายประเภทนี้นิยมใช้กับงานประชาสัมพันธ์ โฆษณา หรือโปรโมท ป้ายภายใน หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ป้าย indoor ป้ายสำหรับติดตั้งภายใน ส่วนใหญ่จะเป็นป้ายที่เน้นไปที่ความคมชัดของตัวป้ายในระยะใกล้สายตา ป้ายประเภทนี้เหมาะกับงานประเภท ป้ายสติกเกอร์ ตกแต่งบ้าน ป้ายชื่อร้าน ป้ายเตือน ป้ายประชาสัมพันธ์ หรือป้ายกล่องไฟ แอล อี ดี ป้ายประเภทนี้สามารถใช้วัสดุได้หลากหลาย เนื่องจากไม่มีปัญหากับสภาพอากาศภายนอก รู้จักประเภทของป้ายกันไปแล้ว งั้นเราลองมาดูชนิดของป้ายกันดีกว่า ชนิดของป้ายแบ่งออกทั้งหมดเป็น สี่ แบบ คือ หนึ่ง ป้ายขนาดใหญ่ หรือ บิลบอร์ด สอง ป้ายทางเท้า หรือ คัทเอาท์ สาม แผ่นภาพโปสเตอร์ หรือ โปสเตอร์ สี่ ป้ายโฆษณาทางอินเทอร์เน็ต หรือ แบนเนอร์ หนึ่ง ป้ายขนาดใหญ่ หรือ บิลบอร์ด คือป้ายที่มักจะติดไว้ที่มุมสะดุดสายตา เช่น ตามถนน สี่แยก อาคารสูงๆ ป้ายบิลบอร์ด หรือว่าป้ายโฆษณากลางแจ้งขนาดใหญ่นั้น เหมาะสำหรับงานประชาสัมพันธ์สินค้าที่เจาะกลุ่มเป้าหมายได้อย่างชัดเจน เนื่องจากมีลักษณะใหญ่และดึงดูดความน่าสนใจ สอง ป้ายโฆษณาทางเท้า จะเป็นป้ายที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก มองเห็นในระดับสายตา เช่น ป้ายโฆษณาหน้าร้าน ป้ายหาเสียง โดยประเภทที่นิยมใช้ก็คือป้ายไวนิล เพราะว่าเป็นพลาสติกชนิดพิเศษคุณภาพสูง นิยมนำมาใช้ในกลางแจ้ง เนื่องจากไวนิลมีความคงทนจึงจะเห็นมากมายตามท้องถนน ป้ายไวนิล ป้ายประเภทนี้จะมีอยู่ทั้งหมดสองแบบ คือ แบบทึบกับโปร่งแสง สามารถใช้ได้ทั้งภายนอกและภายใน แต่ส่วนใหญ่นิยมใช้ป้ายทึบ ส่วนป้ายไวนิลโปร่งแสงจะนิยมใช้กับงานประเภทกล่องไฟเพื่อให้ป้ายดูโดดเด่นขึ้น ป้ายโรลอัพ เป็นป้ายโฆษณาสินค้า ส่วนมากนิยมใช้ออกงานบูธ งานป้ายประเภทนี้สามารถม้วนเก็บได้ มีน้ำหนักที่เบา และขนย้ายง่าย สะดวกต่อการเก็บและย้ายมากๆเลย สาม แผ่นภาพโปสเตอร์ เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่มีหลายขนาด ใช้ประดับตกแต่งห้องเล็กๆ จนไปถึงติดตามที่สาธารณะขนาดใหญ่ สี่ ป้ายโฆษณาทางอินเทอร์เน็ต หรือแบนเนอร์ เป็นป้ายหรือว่าโฆษณาที่ติดอยู่ตามเว็บไซต์ต่างๆ ในปัจจุบันคนใช้อินเทอร์เน็ตเป็นจำนวนมาก จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากในปัจจุบัน
จากเนื้อหาของประเภทและชนิดของป้ายโฆษณานะครับน้องๆทำให้ได้เข้าใจว่าป้ายโฆษณาเป็นสิ่งที่เราทุกคนรู้จักและเห็นกันในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเดินออกมาข้างนอกบ้านไปโรงเรียนหรือเวลาที่เรานั่งรถไปยังสถานที่ต่างๆก็จะได้เห็นป้ายโฆษณาตามริมสองข้างทางของถนน ดังนั้นปฏิเสธไม่ได้เลยว่าป้ายโฆษณาเป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลให้ผู้คนสนใจและรู้จักสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ดังกล่าว ต่อไปเราไปเรียนในเนื้อหาต่อไปกันเลย